มีคนนะหลายคนนะบอกว่าอาม่าหน้าตาเหมือนประธานาธิบดีสีจิ้นผิง รู้จักไหม
邓小平、
สีจิ้นผิง
习近平个开，
สีจิ้นผิง อืม
孟จริงอ่ะ
อืม
อ๋อสีจิ้นผิงอ่ะ
ไม่ใช่ สีสีจิ้นผิง
ใช่ สีจิ้นผิงก็สีเลยอ่า
เนี่ย คนนี้อ่ะ
อ่าใช่สีจิ้นผิงอ่ะ
อ๋อภาษาจีนภาษาจีนเรียกว่า
อีตั้งหลายปี สีจิ้นผิง
เขาบอกว่าอาม่าหน้าเหมือนคนนี้ คนเลยถามมาเยอะว่าอาม่าเป็นพี่น้องกับคนนี้หรือเปล่า
เออใครๆก็ถามอาเคอาเคเองถามอาม่ากับอีพี่น้องอาเปล่ายก
แล้วอาม่ามีพี่น้องกับคนนี้ไหม
ไม่มี
แล้วทำไมหน้าเหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้ว่าเด็
แล้วคนนี้เขาดังไหมคนเนี้ย
โอ้ยเรื่องนี้อีเป็นหมองก็ประเทศไทยเป็นนายกหมองก็นาอาตู่อ่ะอาตู่อี
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่อาตู่แล้วเป็นอาเศรษฐาแล้ว
อาจีสี่ตรงนี้อียังทำอยู่นะ
หรือจริง ๆ แล้วคนนี้เป็นพี่ชายอาม่า
ให้ก็ดีอ่ะที
<laughs> อาม่ามองกล้องแล้วยิ้มแบบเขา เดี๋ยวให้คนมาบอกว่าเหมือนหรือเปล่า